กดกันยิบหายมัน
จะมายุ่งทำไมกับการกดใจของฉันเนี่ย เขาตีกันแล้วหนึ่งพี่ย่าใจเย็นนี่ ทำอะไรมา
นี่
พี่ยังไม่มีตะกร้าห้ามโชว์นานโชว์ได้แป๊บเดียวเดี๋ยวปิว
ใหญ่ถ้างั้นพี่ไม่โชว์แล้วเดี๋ยวปิว เสียดายช่อง
วัยรุ่นใจร้อน
กิน
543คนค่ะ
แค่นั้นเอง
ดอกไม้ขึ้นเยอะแล้วอุ๋ยบอก พี่เป๊กต้องการคนดูเป็นหมื่นต้องไปทำตัวให้ดังๆทำไมต้องซูดดัง ปักตะกร้าขายเลยค่ะ ปักตะกร้ามีไหม
อยากให้ดังกว่านี้ไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
ทำไมอ่ะ
คาโบนาร่าสไปซี่อ้นบอกอุ้ยเฮ้ยมีคนส่งจักรวาล
เฮ้ยใครวะคืออะไรจักรวาลอ่ะ
ก็มันเป็นของขวัญไง
อย่าตื่นเต้นอะไรจักรวาลวะ
อ้าวมันไปแลกเป็นเงินได้ กบเขียวบอกน่ากินน่ะ นี่ไงได้อีกแล้วพี่ได้ของขวัญเยอะนะเนี่ย
จักรวาลคืออะไร ลอง
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไหนดูดิ
ระวังติดคอก่อนก่อนบอก
นี่เขตปะเนี่ยทะเลเขต มึงเอ้ยนัดกับพี่เมื่อไหร่เนี่ยฮะ เนี่ย ดีไหม อย่าโชว์อย่าโชว์เดี๋ยว
ไม่อันใหม่ออกแล้วอันใหม่ออกแล้วแค่นี้แหละ
อ้าวโอเค
อะไร
วันนี้เราจะมาว่าด้วยกันเรื่อง
เรื่องอะไร เฮ้ยคนดูเป็นพันแล้ว
ไหนวะดูตรงไหน
คนดูเป็นพันแล้วนี่ไงใส่แว่น1,100แล้ว นี่ถ้าติดตะกร้านะขายได้เยอะแล้ว
อย่าไปพูดตะกร้าเดี๋ยวเจอเดนอีก ไม่ต้องขายเราเอาไปบอกเขารู้เฉยๆว่ามีพอ
1,300แล้วพี่1,300แล้ว
วันนี้เรา จะมาว่ากันด้วยเรื่อง อะไรดี
เรื่องอะไรจะทำอะไรให้กิน ให้ทุกคนดู
ทำดูเดี๋ยวก็ปิวอีกปะเนี่ย
ไม่ปิวจะบ้าเหรอ
เฮ้ย TikTok ขออนุญาตได้ไหมอ่ะคือเราไม่ได้ขายอะไรจริงๆนะ คือจะทำอาหารโชว์ได้ปะ
ทำได้เขาไม่ได้ห้าม1,600ละจ้า1,600ละจ้า ทุกคนไปตามช่องพี่ย่าด้วยนะ มี2ช่องนะธัญญา underscore ลียานะกับธัญญา underscore ลียา2
อย่าพูด เดี๋ยวช่องพี่ปิวเนี่ย
ไม่ปิวเกี่ยวอะไร
ผมยับปิวเมื่อกี้2อันน่ะ
แค่ไลฟ์ปิวเฉยๆ
โอเค
โอเคอะไร
ดู อ้าวถ้าทำอาหารให้กินน่ะ
จะทำเมนูอะไรวันนี้
วันนี้ ใครอยากกินบะหมี่มาเฟียรสชาติอะไรบ้าง เดี๋ยวจะทำให้กิน มันไม่รู้กฎอ่ะ เฮ้ยช่วยถามดีๆถ้าเราทำ
พี่ต้องเรียนรู้เอาพี่คนดู1,800แล้วนะเอาดีๆ
อาหารนะแล้วมันมี product เห็นอย่างเงี้ยมันผิดปะวะเดี๋ยว
เราแค่ไม่โชว์ไม่เป็นไรทำอาหารได้
เขาไม่ได้โชว์แต่เสือกฉีกซอง
พูดดีๆห้ามพูดไม่เพราะ พี่เป๊กพาหิวเลย
ทำไมมันยุ่งยากขนาดเนี้ย
รสไข่เค็มคืออะไรอะติดตามช่องน้องลียานานแล้วค่ะขอบคุณค่ะติดตามช่องแม่ด้วยนะคะธัญญา _ลียานะคะหรือว่าที่ _ลียา2นะคะตอนนี้มี2ช่อง
ธัญญาอย่าพูดมากเดี๋ยวพี่ปิว
อ่ะไงก็นั่งเงียบเงียบอยู่อย่างเงี้ย อุ้ย พี่ได้ไฟ หูได้ลดล้นเลย
อะไรของคุณธัญญาวะ
<laughs> พี่ได้ของขวัญมันได้เงิน
ได้เงินด้วยเหรอ
ใช่วันนี้คุณแม่เต้นสุดฤทธิ์ใช่ค่ะวันนี้เป็น เบนแดนซ์
อ้าวไปเต้นที่ไหนมา
ไปเต้นใน TikTok เนี่ยแหละ
จริงเหรอเกินไปไหมคุณแม่
พี่ย่าเคยแก่ไหมเนี่ยแหละแก่ที่สุดในชีวิตแล้ววันนี้ พี่เป๊กช่วยตื่นเต้นหน่อยค่ะตื่นเต้น ตื่นเต้นหมายถึงเรื่องอะไร พี่ย่าไลฟ์มาตั้งนานของขวัญยังไม่อลังเท่านี้เลย เติมบะหมี่ ที่7แล้วลุง
โอเค เดี๋ยวจะไปทำ
ทำอะไร
บะหมี่ให้กิน
อ๋อพี่เป๊กช่วยตื่นเต้นกับของขวัญหน่อยคือพี่เป๊กเขาไม่รู้ว่าของขวัญแต่ละชิ้นน่ะมันแปลงเป็นเงินได้กี่บาทหรืออะไรแบบนี้
ครับ
คุณพ่อคุณอ้นบอก
แปลงได้จริงเหรอ
แปลงได้
แปลงได้เช่นอะไรบ้างอ่ะเมื่อกี้มี
น่าจะนะ
F1 อันนึง
อยากได้ 0.5 ซองแดงมีฮาลาลไหม
มีครับ
พี่ย่าเชิญพี่อ้นร่วมไลฟ์เอาไหมอ้น อ๋ออ้นอยู่บนรถลุงเอขับรถอยู่
เป็นทีคิงเขาเรียกอะไรนะ สี่อันอะ ที่พี่หนุ่มวันเล่นอะ
ไปหาบะหมี่ไม่มีเลยโอ้ต้องคอยแบบว่าไอ้นี่หน่อยนะ บางทีมันก็หมดเนาะ
วันๆเขานั่งไลฟ์แล้วก็ตอบแชทอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่พี่ก็นั่งอ่านไปแล้วพี่ก็คุย
มองไม่เห็นนะดิ
ใส่แว่น
อายเขา
ไม่ต้องอายเราแก่แล้ว
ทำ ให้ตัวใหญ่ๆหน่อยได้ไหม
มันใหญ่สุดแล้วเนี่ยโอ้ย
ฮะ
พี่ใส่แว่น
ไม่เอาอาย
ไหนขอใส่แว่นหน่อย
อยา
นี่แว่นพี่เป็กนะ ชัดเว้ย โอ้ยแต่ปวดหัว
พี่มองไม่เห็น
ของพี่มันยาวไปอะ อ้นบอกไม่ต้องอายค่ะ ใส่แว่นและอ่านพี่จะได้รู้ว่าเขาคุยอะไรพี่เป๊กวัยรุ่นค่ะคุณโอบอก
นี่ไง
แม่ค้าคงไม่ได้ไลฟ์ขายของอีกยาว
คุณโอถ้าพี่ใส่แว่นปุ๊บนะคุณโอแก่ทันที
แก่ทั้งมันเถอะพี่50แล้ว
เอาแว่นขยายมาแล้วก็นั่งแบบอย่างนี้แบบอย่างนี้อย่างนี้ดีไหม
ซื้อจอโทรศัพท์ครับ
อ๋อจริงว่ะเฮ้ย iPad มีป่ะเนี่ย
นี่เมื่อกี้ลด 6,000 เหรียญ ถ้าเปลี่ยนเป็นเงินประมาณ 3,000 บวกโอ้โห
เอ้า
ทำไมดิฉันไลฟ์มาตั้งนานดิฉันไม่เคยได้อะ
เอ๊ะแล้วอย่างนี้เราไปแลกเงินได้ไหมอะ
เดี๋ยวมันจะเข้าบัญชีพี่บัญชีฮุกอยู่ในนี้อ่ะพี่ก็ต้องทำบัญชีแสดงว่าเฮ้ย
ไม่มี เอาอย่างนี้ให้ฟรีเลยเอาให้เขาหน้านะทุกคนอย่าเพิ่งให้
ไม่มันก็อยู่ในนี้ใช่ป่ะพี่เป๊กก็ไปเอาบัญชีมาใส่แล้วเงินมันก็จะเข้าบัญชีถูกป่ะคะ
เหรอ
อันนี้คือป้ากับลุงคือไม่มีความรู้
อืมตอนนี้ปลายเดือนด้วยกินมาบะหมี่กันอยู่เนี่ยอืม
ผูกบัญชีพี่ย่าเลยค่ะถูกต้องเจี๊ยบเป็นความคิดที่ดี คนดู 2,000 แล้วค่ะทุกคน
10,000ก่อนนี่
โอ้ย10,000มันไม่ใช่แจ็คแน็กชื่ออะไรนะแน็กชาลีนะ
บอลในชนีเขาเป็นแสนเป็นล้านเราแค่หมื่นพอ
คนดูเป็นหมื่น ต้องลียา
ช่วยกันแชร์หน่อยช่วยกันแชร์หน่อย พี่ครั้งแรกเนี่ยต้องทำหน่อย
เนี่ย 2,500 แล้วพี่
จะไปบอกทำไมอายเขา
2,700 แล้วพี่มันคือเยอะมันคือเยอะ
ไปอีก 2,700เนี่ยนะ
เยอะ 2,900 แล้ว
ไป5,000ไป
ทำไมพี่ไลฟ์มากสุดอะขึ้นแค่ 700-800 เองอะพี่เป๊ก
เฮ้ย
3,300 แล้วโ
ขอลูกชิ้นกุ้งมา
ห
ทำไมตื่นเต้นขนาดนั้นวะ
หน้าปักตะกร้ามากเลย หน้าปักตะกร้ามากเดี๋ยวรู้แล้วเดี๋ยวเอาตะกร้ามาปักช่องพี่เป๊กดีกว่า
บีขอลูกชิ้นกุ้งหน่อย ลูกชิ้นกุ้งลูกชิ้นกุ้ง
โหย 3,900 4,000 คนแล้วพี่
แล้วธัญญาตื่นเต้นอะไรเนี่ย
ก็คนดูเป็น 4,000 แล้วอะไม่เคยมีอะ
ก็ทำไมเรากด เราลงโพสต์ไปมันก็เป็นหมื่นไหมอะ
ไม
เหมือนกัน
่ คนเข้ามาดูของแท้ไม่ถึง 700-800 ก็หรูแล้ว
อุ้ย
4,500 แล้วโอ้โห
ความดังมันต่างกันป่ะน้อง
โอ้ยมาอีกแล้วเฮ้ย
เฮ้ย คืออะไรอ่ะ
นี่ไงมัน 3,000 บาทนั่นน่ะพี่ได้ 6,000 บาทแล้วเนี่ย
เอามาแล้วไปมาแล้วไปอย่างนี้แปลว่าอะไรน้อง
ก็เขาเอาของขวัญให้พี่ 5,000 คนเข้ามาแล้วเนี่ย
ใครอะเราไม่เห็นชื่อเลยเราจะได้ให้เขาคืนบ้างวันหลัง
เดี๋ยวเอาบัญชีแค่นี้เข้ามาใส่ในนี้แหละ
ไม่แล้วเรารู้ไหมว่าใครให้เราเนี่ย
ไม่รู้ดูไม่เป็นน่ะ
เอาทำไงดีทีนี้
ทำยังไงดีอ่ะ 5,400 คนแล้วค่ะ
บอกแล้วรอหมื่นก่อนสิ
5,600 แล้วโอ้ย 5,500 คนแล้ว
อยากไง อร่อย
พูดเพราะๆ
กินหน่อยกินหน่อย
โอ้โหของทอดเดี๋ยวอ้วน
Very good
เจอพี่เป็กที่เซ็นทรัลหล่อมาก
เซ็นทรัลไหนไม่ได้ไปนะ
5,800 แล้ว อ้าววันนี้ไม่ได้ไปหรอ
อ๋อชลบุรีไป
อ้าวนี่มึงบอกว่ามึงไปมึงไม่ได้ไป
<laughs> ไป
ปักตะกร้าหน่อยค่ะ <laughs> ไม่มีตะกร้า 5,900 6,000 แล้ว
อ๋อ10,000ก่อนสิเนี่ย
เอาพูดเพราะๆโอเคค่ะ
มันพูดเพราะหน่อย
อ่านไม่ทันแล้วว่าคอมเมนต์น่ะ
ทำไมมันถึงว่า
6,200 คนแล้วว่า
ทำไมมันลำบากมากขนาดเนี้ยเพราะว่าอะไรอ่ะแบบว่าเราพูดอะไรไม่ได้เลยเหรอ
อะไร ไม่ถ้าเรา
คำหยาบไม่ได้เหรอ
ก็เราพูดต้องพูดเพราะ
เป็นตัวเองไม่ได้เลยเหรอ
เป็นได้เอาจานเบียร์เขายังพูดเลยใช่ไหม
เออทำไมจานเบียร์พูดได้วะ
แต่ถ้าพี่ปักตะกร้า
พี่ไม่ได้ปักให้อย่าพูดตะกร้าเยอะเดี๋ยวก็ปิวอีก
เราไม่มีตะกร้ามันไม่ปิว
ช่วยไปพูดคำว่าตะกร้าเดี๋ยวเผื่อมันไปโฟกัสคำนั้นน่ะ
ตอนนี้กลัวตะกร้าแล้ว
เมื่อกี้ปิวไป 3-4 รอบแล้วของธัญญาน่ะ เลยเอาของตัวเองไลฟ์ครั้งแรกเลยเนี่ย
แล้วทำไมต้องถือเป๊ก
กินน้ำเปล่าอยู่มัน
ทำไมต้องกินเป็นเป๊กกินน้ำเปล่า
ก็คนละเป๊กไง
อุ้ยโฆษณา
กิน
7,000 คนแล้
กิน
ว เฮ้ยวันหลังขอมาไลฟ์ช่องนี้ดีกว่า
อย่าตื่นเต้นเฮ้ ยตื่นเต้นได้ไหมอ่ะอายเขาดิ เราต้อง behave หน่อยสุขุมหน่อย เพราะว่าเป็นพี่ไลฟ์คนเดียวพี่ไม่รู้เลยว่าดูกี่คนมองไม่เห็นจริง
นี่ 7,400 พี่อาใส่แว่นก่อนพี่ใส่แว่นเดี๋ยวสอนเร็วใส่แว่น
ไหนดู ตรงไหนเป็นไง
ใส่
อุ้ย
อ่ะพี่ได้สติกเกอร์แล้วเห็นไหมได้ของขวัญนี่เห็นไหม 7,500 คนแล้ว
เมื่อกี้ได้ F1 มา2 ครั้งมันหนีไปไหนไม่รู้
มันไปแล้วเนี่ย 7,500 คนแล้วก็ใจตอนนี้อุ้ย135,000ใจแล้วมาอีกแล้ว
โอเค เอ้ย F1 ทำไมละใครวะเอาแล้วเราจะไปดูเขาได้ไงใครให้เราเนี่ยไม่ขอบคุณเลยเหรอน้อง
พี่ต้องขอบคุณเขาขอบคุณสิ
ขอบคุณนะครับมันเราไม่รู้เลยเหรอ ว่าใครให้อ่ะ
ดูไม่เป็นน่ะ
โอ้ยอะไรวะเนี่ย แล้วเราจะได้เงินไหมเนี่ย
มันได้พี่ 8,200 คนแล้วนะ
ธัญญาจะดีใจไปไหนอ่ะ
พี่ได้ติ๊กเกอร์อีกแล้วได้ของขวัญอีกแล้วเมื่อกี้เห็นปะ
เฮ้ย จะดีใจเกินไปดิ ออกหน้าออกตา
ทำไมอ่ะเราก็ต้องดีใจดิอายทำไม
อายเขาอาจ ตอบน้องๆเขาไม่ใช่ไป
มันตอบไม่ทันมึงอ่านทันไหมดูสิทันปะล่ะ
กูมองไม่เห็นเนี่ย
ดู 8,700 คนแล้วค่ะทุกคน
ก็บอกให้ถึงหมื่นไงแล้วจะไปทำอาหารให้กิน
8,900 แล้วถึงหมื่นเดี๋ยวพี่เป๊กจะไปทำอาหารให้กินนะคะ เอาแว่นขยายไหมพ่อ
นั่นไงจริงๆอ่ะแว่นมาอย่างงี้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 ง่ายกว่าอีก ใส่แว่นมัน
งั้นพี่สั่งเลยแว่นขยาย
เฮ้ย
9,600 แล้ว
เฮ้ยเบาๆเสียงอะไร
พี่ได้นี่ของขวัญอีกแล้วเห็นป่ะผีเสื้อเห็นป่ะ
มันไม่มองไม่ทันอ่ะเดี๋ยว
ผีเสื้อ หมื่นแล้ว 11,000ไปทำอาหาร
อ่ะ
11,000ทำอาหารค่ะป่ะอ่ะเป๊กอีกแล้วยกเป๊กอีกแล้ว เขามีคนบอกว่าช่วยปักตะกร้าบะหมี่มาเฟียหน่อย
อุ้ยเกือบสำลัก ไป
ปักตะกร้าบะหมี่มาเฟียหน่อย
ซื้อตามนู้นเลยได้ก่อนตอนนี้
อย่าพูด
รู้
ห้ามโยนไปที่อื่น
ตะ เอา
ต้องซื้อในตะกร้า
ไอ้เหี้ยยากเหลือเกิน
TikTok
ทำไงดีวะแล้วเราจะรู้เรื่องกฎกติกาของเขาได้ไงเมื่อไหร่เนี่ย
พี่ก็ต้อง อ่านมาอีกแล้ว
เอ้ยตกใจหมดชิบหาย
มาอีกแล้ว F1
เอาไปอ่ะ
ห้ามนะคะ อุ้ย12,000คนแล้วพี่
ธัญญาพูดเบาๆตกใจหมดนะ
ไม่ได้เราก็ต้องแบบว่าเล่นใหญ่นิดนึงไปทำอาหารเร็ว12,000 13,000แล้ว 13,000คนดูแล้ว
ไม่คุยกับเขาก่อนเนอะ
เอาพี่ไม่ทำอาหารเหรอ
ทำเขาจะไม่สนใจเราดิ
ไม่พี่ก็ไปทำให้ดูไงว่าแบบ
แค่ต้มบะหมี่
บอกพี่เป๊กห้ามด่าเมื่อกี้พี่ด่าไปเดี๋ยวช่องปิวนะเนี่ย14,000แล้วอะ
เฮีย
ทำไมพี่ ห้ามพูด
เอ๊ะทำไงวะแล้วเราจะทำพูดอะไรได้เนี่ย
พี่ต้องแบบครับครับสวัสดีครับ
โอ้ยงั้นกูนั่งเงียบๆดีกว่าทางนั้นพูดอะไรไม่ได้เลยอะ
เร็ว
ฮะ จริงๆเหรอห้ามพูดอย่างนั้นทำไมอาจารย์เบียร์พูดได้อะ
พูดอ่ะทุกคนที่อยู่ในนี้พี่เป๊กพูดอะไรได้บ้างคะ
คำหยาบไม่ได้เลยเหรอครับ
พูดได้ไหม
คำหยาบได้ไหม
พ่อขุนรามได้ไหม
ครับเอายังไงดีน้องๆใครรู้
พูด I love TikTok TikTok จะได้ รักพี่
love TikTok love อยู่แล้ว love มากอยู่แล้วแต่ว่าไอเราพูดเป็นตัวเราบ้างไม่ได้เลยเหรอ TikTok
ห้ามพูดคำหยาบคาย
จริงเหรอแล้วอาจารย์เบียร์ทำได้ไงอ่ะ
ใช่ เขาไม่ได้พูดหยาบคายเขาแค่มึงกู
ไอสันขวาน อันนี้เป็น
คำด่าเหรอ
คำประจำของอาจารย์เบียร์เขา
อ๋อเหรอสันขวาน
ไม่หลุดหรอก
จะ20,000คนแล้วว่า ทุกคนค่ะไปตามช่องธัญญา underscore ลียาหรือว่าธัญญา
เฮ้ย
underscore ลียา2หน่อยนะคะ
อย่าช่องพี่นี่ดีแล้วนี่มาจากของพี่ธัญญาอย่าขี้โกงได้ไหมวะ อะไรวะเนี่ย
<laughs> นี่คือค่าสอนเข้าใจปะ ไม่เคยไลฟ์ TikTok
ไม่ได้สอนอะไรก็เรียนรู้อยู่ด้วยกันเนี่ย
ก็นี่ไงก็สอนนี่มันต้องทำยังไง
สอนยังไง
โห 20,000
นี่
คนแล้ววะ
คือเดี๋ยวเราจะทำ
วันนี้ทำเมนูอะไร
วันนี้เหรอ พูดชื่อ product ได้ไหมเดี๋ยวแม่งปิวอีก
ได้
ถามเขาก่อนถามเขาก่อน
บะหมี่มาเฟียบะหมี่มาเฟีย
เฮ้ยอย่าพูดก่อน
เดี๋ยวให้ดูนิดหน่อยให้ดูนิดหน่อย
เฮ้ยอย่าเดี๋ยวปิว
มีแต่คนบอกให้ปักตะกร้าเลยปักตะกร้าเลย
เอายังไงเนี่ย ไม่คือพูดใครช่วยรู้บอกใครรู้ช่วยบอกหน่อยสิว่าพูดชื่อ product ของเราเอง้
พูดได แต่แค่ไม่ให้ชูของอยู่นาน
อ่านไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
ห้ามพูดคำเมื่อกี้ห้ามพูดตัวเงินตัวทองห้ามพูด
พูดได้เขาบอกพูดได้ค่ะพูดได้
ไปเร็วทำอาหารจะทำอะไร
อ่ะ
คนดู 23,000แล้วว่าพี่ โหยทุกคน อยาก <laughs> ได้คนดูเท่านี้บ้าง
เป็นหนึ่งมึงเนี่ยฮะ
อยากได้คนดูเท่านี้บ้างอ่ะ
ทำไมอ่ะ
24,000แล้วว่า
แล้วทำไมธัญญาไม่ได้เพราะอะไรอ่ะ
อยู่ในวงการมานาน
วันๆไป เอ้าพี่ก็นานพร้อมๆกับธัญญาแหละ
ไม่พี่ไม่นาน
ทำไม
คนเขามาดูของแปลก
<laughs> ข่วย เอา
ช่องกระปิวอะ
อย่างเงี้ย
บอกแล้วว่าเวลาพูดต้องพูดเพราะๆห้าม
อันนี้มันออกมาจากตัวเอง TikTok เขาน่าจะมีแบบว่า AI จับบ้างนะว่าอันไหนมันออกมาจากสมองพูดเลยแล้วก็ไม่ใช่ตั้งใจพูดอ่ะพูดออกมาเลยอ่ะมันจะไปห้ามได้ไงวะ เฮ้ย น้อง
พอแล้วไม่ต้องแล้ว
น้อง คนละเป๊ก
ไม่ต้องกินแล้ว
นิดหน่อย
มาไปทำอาหาร 26,000 แล้ว 26,000 คนดูแล้ว 27,000 แล้ว
แปลกกันเนี่ย น้องๆเข้ามาดูทุกวันนะเพื่อนๆวันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ
ทำไมพี่จะไลฟ์ทุกวัน
นั่งกินกับเป๊กไปนั่งคุยแม่งคนเดียวก็ได้วะ
แล้วพี่จะพูดยังไงอ่ะอยู่คนเดียวไหนลองพูดดิลองพูดกับกล้องดิ
ร้องเพลงได้นะ
ร้องเลยจะ 30,000 แล้วเอ้ยร้องเพลงเดี๋ยวโดนไอ้นี่เปล่า
เอาลิขสิทธิ์
ลิขสิทธิ์คนดู 30,000 จะ 30,000 แล้วว่ะ
แม่งทำอะไรก็ไม่ได้
30,000 แล้ว
แล้วแหกปากทำไมเนี่ย
หู คนดูจะ 30,000 แล้วพี่
แล้วมันยังไงอ่ะธัญญา
31,000 แล้ว
แล้วมันยังไง
ก็มันเยอะไง
30,000ได้เยอะคนตามเป็นแสนนั้นดู 30,000
พี่อันนี้คือเยอะแล้ว
กดกระดิ่งกระดิ่งทิ้งกระดิ่งให้เขามาตามหน่อยได้ไหมไม่ไปตามเขามาดูเราหน่อยกันสิได้ไหมอ่ะ
เขามาเยอะแล้วเนี่ย
โอ้ย
พี่โทรบอกแบบบอกให้แต่ละคน
บอกยังไงนะ
มาดู อ่ะร้องเพลงเอาเพลงอะไรดี
เพลงเหรอ
เอาเพลงอะไรดี
เดี๋ยวลิขสิทธิ์โดนอีก
เจ็ดประโยค7 ประโยค7 คำ ไม่โดนลิขสิทธิ์ไม่โดน อ่ะเร็ว5 4 3 2ยกมือขวาเร็ว
มือขวามีลิขสิทธิ์เลยนะ
ร้องได้ร้องได้ปะคะร้องได้เห็นไหม อ่ะ
เดี๋ยวต้องไม่เอาวันหลังต้องเอา ตัวจริงมาไลฟ์ด้วยนะพวกอนงอนหน่อย
ใช่เอาไหมเนี่ยพี่ทำเปิดช่องไลฟ์เลย
ดีนะ
34,000 คนแล้วนะคะทุกคน เอาเร็ว3 4
อายุ15ได้มาเป็นสาวแล้วเพลงเฮียนะ
ห้ามพูด
เอ๊ะทำไมออกเพลงนี้ไม่เฉยเลย
35,000 คนแล้ว อ่ะเร็ว
มองไม่เห็น
<laughs> ที่ 34,000 คนแล้วนะ
พี่บอกสาว
เลียไปซ้อมค่ะเลียไปซ้อม
รถเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย
เมื่อกี้รถเลีย รถชนนิดนึงอะตกใจกันใหญ่เลยแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ
ทุกคน ว่างเหรอ
<laughs> เขาก็อยู่บ้านเขาก็เปิดดู TikTok ไง
ว่างใช่ไหมเลยมาดูเนี่ย
ว่าง ไม่ว่างใครเขาจะมาเปิดดู
เดี๋ยว ไปทำอาหารให้กินไหมมาดูไหม
ไป ดู
ไป
ไปไหมไปเดี๋ยวพาไปอ่ะพี่เดินไป
ไป
ต้องใช้แว่นไหม
ต้องสิไม่ต้องทำอาหาร
อ่ะ เดี๋ยวให้พี่เป๊กพาไปทำอาหารให้กิน
ช่วยเอา ผลิตภัณฑ์ปิดหน่อยครับเดี๋ยวโดนปิวอีก
จะปิวไหมเห็นผลิตภัณฑ์ อ่ะเดี๋ยวพี่เป๊กจะทำอาหารนะคะจะทำเมนูอะไรวันนี้
วันนี้นะคะ
คะ
มี เอาจริง product เนี่ยพูดได้ป่ะ
พูดชื่อได้แต่อย่าเอามาโชว์เยอะโชว์แวบๆได้
วันนี้เราทำบะหมี่ของเราแหละบะหมี่ในมาเฟียของเราแหละแต่ว่าเป็น เมนูใหม่คาโบนาร่า spicy คาโบนาร่า
อืม อ่ะ
โอเค
อืม
อาจารย์พูดไปดินี่
เอา จะให้พูดอะไรล่ะก็พี่ทำอาหารพี่ก็แนะนำ
ฟังเพลงไหมฟังเพลงไหม
ไม่ต้องไม่ได้เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
เอ๊ะอย่างนี้มัน เอ๊ะเราคุยกับพวกเขาไปก็เพลินดีเหมือนกันนะ
ก็ใช่ไง
ไม่มีเมียก็ได้นะแบบนี้
เออไม่ต้องมีก็คุยกับเนี่ย ไป
โอเคธัญญาพูดไป
เอาอะไรล่ะ เฮ้ยขึ้นคำเตือนแล้วแม่แปลว่าอะไรอ่ะ
พูดอะไรไปกัน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ จริงเหรอ
เห็นไหมบะหมี่พูดมาอย่างเงี้ยเอาอีกแล้ว เดี๋ยวของพี่พังนั่นเนี่ย
เข้ามาเจออะไรตอนจะนอน จริงเหรอ เรื่องดื่มพ่อยกดื่มห้ามยก
ไม่ได้ดื่มอะไรก็กินน้ำเปล่าไปเลยอะ
มันเป็นรูปแบบมันน่าจะตัว เฮ้ยเราทำไงเราต้องลงก่อนไหมทุกคนแนะนำหน่อย
โชคดีนะบ๊ายบายก่อนนะ
เดี๋ยวอย่า
เอ้ยเราไปก่อนนะเดี๋ยวช่องพัง
พึ่งเดี๋ยวสิปรึกษาก่อน
ไอดูเลย
ไม่โดนใช่ไหม
ปิดเลย
เดี๋ยวนะ
ไป
ลงก่อนโอเคลงก่อนเตือนแล้วค่ะ
บายบายบาย
ลงก่อนโอเคโอเคลงก่อนนะทุกคนบ๊ายบายเดี๋ยวไว้มาใหม่นะลงก่อนนะ ไปก่อนนะไปก่อนนะไปก่อนนะ โอ๊ยตายแล้วออกไม่ได้เดี๋ยวก่อน
บ๊ายบาย